สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมแอร์โรส AfterWork นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงนักมวยรูปหล่อล่ำคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและความมีวินัยในอาชีพของเขาในวงการมวย โดยเฉพาะวันนี้เราจะพูดถึงนักมวยที่มีชื่อเสียงใน ONE Championship อย่าง นิโค คาร์ริลโลครับ นักมวยที่ไม่เพียงมีแต่ทักษะที่ยอดเยี่ยมนะครับ แต่ยังมีทัศนคติที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งครับ มาดูกันว่าเขามีข้อดีอะไรบ้างที่ทำให้เขากลายเป็นนักมวยที่มีคนพูดถึงอย่างมากครับ ส่วนตัวผมนะครับแอดโอ๊ตก็ชอบนิโค คาร์ริลโลเหมือนกันครับ เพราะว่าเขามีวินัยที่ยอดเยี่ยมมากครับ สามารถทำน้ำหนักได้ทั้งสองรุ่น โดยที่ยังมีมัดกล้ามเนื้อที่คมชัดและใหญ่ครับ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขามีวินัยที่สูงมากๆนะครับ ที่ทำร่างกายได้ขนาดนี้ เอาละครับมาพูดถึงข้อดีข้อที่หนึ่งกันนะครับ ข้อหนึ่งคือความมีวินัยในการฝึกซ้อมครับ สิ่งแรกที่นิโค คาร์ริลโลแตกต่างจากนักมวยคนอื่นก็คือความมีวินัยในการฝึกซ้อม แม้ว่าจะมีตารางเวลาที่ยากลำบากและการแข่งขันที่ดุเดือด แต่เขาก็ไม่เคยย่อท้อในการฝึกซ้อมในแต่ละวันครับ เขาทำตามแผนการฝึกซ้อมอย่างเคร่งครัดครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายเสริมความแข็งแกร่ง หรือทักษะเฉพาะด้าน เขารู้ดีว่าความสำเร็จในอาชีพมวยนั้นต้องใช้เวลาและความพยายามต่อเนื่องครับ ผมเชื่อว่านะครับเขาต้องประสบความสำเร็จอย่างมากในสักวันหนึ่งครับ ข้อดีข้อที่สองนะครับ การมีจิตใจที่มุ่งมั่นและไม่ยอมแพ้ครับ อีกหนึ่งข้อที่น่าสนใจของนิโค คาร์ริลโลก็คือมีจิตใจที่ไม่ยอมแพ้และมุ่งมั่นไปข้างหน้าครับ เขามีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะครับ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคหรือความท้าทายในสนามแข่งครับ เขาใช้ความล้มเหลวหรือความยากลำบากเป็นแรงผลักดัน ให้เขาทำได้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ ก็ในไฟต์ล่าสุดก็แพ้นาบิลมา ผมเชื่อว่าไฟต์ที่เจอกับสิทธิชัย ผมว่าเขาต้องมีพัฒนาการที่ดีมากขึ้นแน่นอนครับ เดี๋ยวรอชมกันนะครับ แล้วก็เขาไม่เคยยอมแพ้แม้ในยามที่สิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามที่คาดหวังครับ ซึ่งเป็นลักษณะที่นักกีฬาทุกคนต้องมีในการเติบโตในวงการกีฬาครับ และข้อที่สามนะครับ ความสามารถในการเรียนรู้และปรับตัวครับ นิโค คาร์ริลโลยังมีความสามารถในการเรียนรู้และปรับตัวได้อย่างรวดเร็วนะครับ นอกจากการฝึกซ้อมและการเตรียมตัวอย่างหนัก เขายังเปิดรับคำแนะนำจากโค้ชและผู้เชี่ยวชาญในวงการมวยครับ เพื่อพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นอยู่เสมอครับ การยอมรับว่าตนเองสามารถพัฒนาและพร้อมเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ ผมเชื่อว่าต้องมีวันของเขาสักวันหนึ่งครับ สรุปนะครับ สิ่งที่ทำให้นิโค คาร์ริลโลประสบความสำเร็จใน ONE Championship ระดับหนึ่งนะครับ ก็คือความมีวินัยในการฝึกซ้อม การมีจิตใจที่มุ่งมั่นและไม่ยอมแพ้ และความสามารถในการเรียนรู้และปรับตัวครับ ซึ่งในวงการมวยเต็มไปด้วยการแข่งขันและความท้าทายมากมายครับ การมีคุณสมบัติเหล่านี้ จะทำให้เขาเป็นนักมวยที่น่าชื่นชม และเป็นแรงบันดาลใจกับนักมวยรุ่นใหม่ครับ ซึ่งความมีวินัยเนี่ยผมว่าคนหนึ่งที่ทำได้ดีมากๆเลยก็คือตะวันฉายครับ ที่ได้รับการยอมรับจากแฟนมวยทั่วโลกครับ และผมเชื่อว่านิโค ต้องมีวันของเขาสักวันหนึ่งนะครับ ก็ท้ายนี้นะครับขอบคุณที่รับฟัง Podcast มาถึงตอนนี้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ขอให้ตั้งใจทำตามความฝันของตัวเองครับอย่าลืมว่าความสำเร็จไม่ได้มาแค่เพียงโชคนะครับแต่ว่าต้องมาจากความมุ่งมั่นและความพยายามและไม่ย่อท้อนะครับ หากเพื่อนๆชอบ Podcast ตอนนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามเราด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปและสาระดีๆจากเราที่จะนำมาแชร์กันอีกเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับผม แอด AfterWork ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ